สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมย์ในช่อง May's World นะคะเพื่อนๆ คลิปนี้นะเมย์จะมาสาธิตวิธีการตัดเย็บกางเกงขาสั้นตัวนี้ กางเกงขาสั้นตัวนี้มันจะมีกระเป๋า มีคัตติ้งนะคะ ตรงนี้แล้วก็มีแบบรอยผ่าตรงนี้ด้วยนะ เมย์ทำแพทเทิร์นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เมย์อัพคลิปไปแล้ว ใครยังไม่ได้ดูคลิปแพทเทิร์นไปดูก่อนได้ค่ะ คลิปนี้เรามาตัดเย็บกางเกงตัวนี้กันนะคะ ไปดูวิธีการตัดเย็บเลยค่ะ
เมย์แปะลิงก์วิธีการทำแพทเทิร์นไว้ให้ข้างล่างนะคะ เอาแพทเทิร์นมาวางบนผ้าที่พับไว้แบบนี้ ตัดเผื่อเย็บโดยรอบประมาณครึ่งนิ้ว แต่ว่าชิ้นเล็กชิ้นนี้เราจะตัดสันทบนะคะ อันนี้ยังไม่ต้องตัด ตัดเผื่อเย็บโดยรอบครึ่งนิ้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ชิ้นหน้าชิ้นหลังกระเป๋า เรามาดูชิ้นเล็กที่เมย์บอกค่ะ เราจะเอาผ้ามาพับ แล้วก็แพทเทิร์นมาวางค่ะ แบบนี้นะ ไปสันทบ กลัดเข็มหมุดล็อกไว้ แล้วก็ตัดเผื่อเย็บค่ะ ประมาณครึ่งนิ้ว เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะตัดมาหน้าตาได้แบบนี้นะคะ ทั้งหมดเลยได้แบบนี้ เรามาดูซับในค่ะ เอาซับในมาวางบนผ้าซับใน ตัดเผื่อเย็บโดยรอบค่ะ ครึ่งนิ้ว ได้แบบนี้นะ มีชิ้นหน้าชิ้นหลัง จากนั้นเราก็จะมากลิ้งเส้นทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งผ้าจริงแล้วก็ตัวผ้าซับใน กลิ้งเส้นเรียบร้อย เรามาดูกางเกงชิ้นหน้าค่ะ เมย์จะเย็บตรงนี้ก่อน เมย์จะเย็บชิ้นเล็กประกบกับตรงนี้ก่อนนะ โดยที่เราจะมาพับตรงความยาวกางเกงตรงนี้ แล้วก็เย็บตามเส้นกลิ้งเท่านั้นค่ะ กลัดเข็มหมุดไว้ก่อน ชิ้นใหญ่แล้วก็พับแบบนี้นะ แล้วก็กลัดเข็มหมุดไว้ แล้วจะไปเย็บตามเส้นกลิ้งเท่านั้นนะ หยุดค่ะ แค่นี้ อีกชิ้นหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ เย็บเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ด้านถูกประกบกันแบบนี้นะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็จะไปเย็บติดกันค่ะ ไม่กลัดเข็มหมุดก่อนเย็บนะ เย็บมาถึงแค่ตรงนี้นะคะ เรามีเส้นกลิ้งอยู่ละ มันเย็บง่ายเพื่อนๆ เย็บเสร็จแล้วก็รีดแบตะเข็บให้เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็จะพับมุมตรงนี้นะ พลิกเอาผ้าด้านถูกออกมา ตรงความยาวกางเกง จะได้หน้าตาแบบนี้นะเพื่อนๆ รีดเก็บให้เรียบร้อย ชิ้นหน้าเราทำแบบนี้2ชิ้นเลยนะคะ ทำเหมือนกัน มาค่ะ เรามาต่อที่กระเป๋า เอาสาบกระเป๋านะคะ ด้านถูกประกบลงไปแบบนี้ค่ะ เราก็จะไปเย็บที่ปากกระเป๋า เย็บปากกระเป๋า ติดกับตัวกางเกง อันนี้เราก็เย็บเป็นเส้นตรงธรรมดาก่อนค่ะ พอเราเย็บเสร็จเรียบร้อยแบบนี้มันก็จะล้มตะเข็บนะคะ เราล้มตะเข็บไปฝั่งที่เป็นสาบกระเป๋า หรือว่าฝั่งที่เป็นผ้าชิ้นเล็กนะเพื่อนๆ ล้มตะเข็บเรียบร้อย นี่ก็จะนำไปรีดนะ แบบนี้เรารีดให้เรียบร้อย พอรีดเสร็จค่ะ แล้วก็จะกระเป๋านะ มาประกบแบบนี้ เราก็จะไปเย็บกระเป๋ากับสาบกระเป๋าติดกัน เฉพาะ2ชิ้นนี้นะ เมย์เย็บจากเอวลงมาค่ะ ถึงมุม แล้วก็เอาเข็มลง ยกตีนผีขึ้น หมุนผ้า แล้วก็เย็บต่อมาค่ะ แค่นี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเย็บล็อกที่ตะเข็บข้างให้กระเป๋าติดกับตัวกางเกง เย็บล็อกตะเข็บข้างค่ะ เรียบร้อย เราก็เอาชิ้นหน้านะคะ 2 ชิ้นที่เราเย็บไว้แล้วเหมือนกันเนาะ เย็บล็อกที่กลางหน้าค่ะ ลงมาสักประมาณ 3 นิ้วนะเพื่อนๆ กลางหน้านะ เมย์จะเย็บล็อกลงมาประมาณ 3 นิ้วค่ะ เราก็มารีดแบตะเข็บ หงายเอาด้านถูกขึ้นมานะคะ อันนี้กางเกงชิ้นหน้าด้านถูกนะ แล้วเราก็เอาชิ้นเล็กนะ ที่เราตัด แบบสันทบ มาประกบแบบนี้ค่ะ เอาด้านถูกประกบลงไป กลัดเข็มหมุดเสร็จแล้วก็ไปเย็บตามเส้นกลิ้งเลยค่ะเพื่อนๆ ค่อยๆเย็บมาตามเส้นกลิ้งนะคะ นี่ค่ะ ถึงตรงนี้เราก็ย้ำ เรียบร้อยแล้วเมรีดนะคะ ตรงไหนที่มันรีดแล้วมันไม่แบออก แล้วก็คลิปให้ตะเข็บมันแบออก แบบนี้ อีกด้านนึงก็เหมือนกันค่ะ เมย์ก็คลิปให้ตะเข็บมันแบออกนะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนี่เราก็จะมาเย็บเกล็ดของกางเกงชิ้นหน้าเลย แบบนี้นะคะ นี่ เย็บเกล็ดกางเกงชิ้นหน้าทั้งสองข้างค่ะ เมย์ก็จะมัดปลายเกล็ดแบบนี้นะ มัดปมไว้เรียบร้อยแล้วนะ เรารีดแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เรามาดูกางเกงชิ้นหลังค่ะ เมย์จะขอเย็บเกล็ดชิ้นหลังก่อน เย็บเสร็จแล้วก็มัดปมเหมือนกันนะ จากนั้นเราก็มารีดค่ะ ล้มเกล็ดมาที่กลางหลังนะเพื่อนๆ ตอนเย็บทั้ง2ชิ้นเรียบร้อยนะคะ เอาด้านถูกมาประกบกันค่ะ ตรงนี้เมย์ขอเย็บฝีเข็มห่างนะ ล็อกตรงนี้ค่ะ แล้วก็ฝีเข็มทีนิดนึง แค่ตรงนี้นะ อันนี้ฝีเข็มห่างค่ะ เราจะไปติดซิป เย็บฝีเข็มห่างมาจนถึงเส้นสะโพก ตรงนี้นะ แล้วเราก็ย้ำไปฝีเข็มปกติ เย็บยาวลงมาอีกประมาณ2นิ้ว รีดแบตะเข็บค่ะ เมย์เอาซิปซ่อน 9 นิ้วนะคะ วางลงไปแบบนี้ให้หัวซิปห่างจากเส้นกลิ้งลงมาประมาณครึ่งเซน ให้ร่องฟันซิปนะคะประกบกับ ตะเข็บเย็บเนาะ กลัดซิปติดกับตะเข็บของตัวผ้าค่ะ นี่นะ แค่นี้ กลัดเข็มหมุดล็อกไว้ เรียบร้อยได้แบบนี้เมย์ก็จะเลาะเอาเส้นที่เราเย็บห่างๆไว้ออกเลยค่ะเพื่อนๆ เลาะได้ห่างออกไปแล้วได้แบบนี้นะคะ เราก็จะลูดเปิดซิป ดันหัวซิปเข้าไปนะคะ แล้วเราก็จะลูดซิปให้สุด เนี่ยค่ะ ลูดซิปลงมาเลยแบบนี้ แล้วก็ไปเย็บได้เลยค่ะ เมย์ใช้ตีนผีเย็บซิปซ่อนนะคะ เย็บยาวลงมาเลย เย็บมาถึงตำแหน่งที่เราล็อกซิปไว้ อีกข้างนึงเราก็เย็บเหมือนกันนะคะ แค่เปลี่ยนร่องฟันซิปเฉยๆ นี่ค่ะ เราเย็บเรียบร้อยแล้วก็จะลูดหัวซิปขึ้นมา เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกางเกงชิ้นหลังของเรานะคะ ติดซิปเรียบร้อย รีดให้เรียบร้อยนะเพื่อนๆ เอากางเกงชิ้นหลังขึ้นมานะคะ แล้วก็กางเกงชิ้นหน้าด้านถูกประกบลงไป จับตะเข็บข้างให้ตรงกัน เราก็จะไปเย็บตะเข็บข้างติดกันค่ะ เย็บตะเข็บข้างชิ้นหน้ากับชิ้นหลังติดกัน อันนี้เราก็เย็บยาวมาจนถึง สุดผ้าเลยนะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ อีกข้างนึงก็เหมือนกันค่ะ พอเราเย็บตะเข็บข้างเรียบร้อยนะเพื่อนๆเมย์ขอเย็บตรงกระเป๋านะติดกับเอวเลยค่ะตรงกางเกงชิ้นหน้า อันนี้เราจะเย็บกระเป๋าติดกับเอวตรงกางเกงชิ้นหน้านะคะ เย็บทั้ง2ชิ้นเลยค่ะคือกระเป๋าทั้งสองข้างเลยเนาะ อันนี้นะคะกระเป๋าติดกับเอวตรงนี้แล้วค่ะ ตะเข็บข้างก็เรียบร้อย เรามาดูขาตรงด้านในตรงนี้นะ แมวขาด้านในก่อนนะคะตรงนี้เราไปเย็บติดกันก่อนค่ะ เย็บขาด้านในของชิ้นหน้ากับชิ้นหลัง เอาด้านถูกประกบกันกลัดเข็มหมุดไว้เราก็มาเย็บ ตามเส้นที่เราขีดไว้หรือเรากลิ้งไว้ค่ะ พอเราเย็บเสร็จเราก็มารีดให้เรียบร้อย รีดแบตะเข็บเสร็จแล้วเราก็จะพับ ตรงปลายขากางเกงขึ้นแบบนี้ค่ะก็รีด ทางนี้ก็จะเป็นฝั่งตะเข็บข้างนะเพื่อนๆ รีดแบตะเข็บให้เรียบร้อยค่ะ พับตรงความยาวกางเกง แล้วก็รีดย้ำ เรียบร้อยแล้วนะคะตรงนี้เราจะมาเย็บเก็บเป้าเราด้านถูกประกบกัน จับตรงเป้าให้เสมอกัน จากนั้นเราก็จะไปเย็บเลยค่ะ เมย์เริ่มจากก้นซิปนะเมย์ก็เย็บมาเลยผ่านเส้นเป้า มาหากลางหน้าค่ะ เรียบร้อยเราก็ไปรีดให้เรียบร้อยนะคะ มาดูซับในเราก็จะไปเย็บเกล็ดของซับใน ทั้งชิ้นหลังและก็ชิ้นหน้าเลยค่ะ เมย์ก็เย็บเกล็ดนะคะธรรมดาค่ะแล้วก็ผูกปมที่ปลายเกล็ด ซับในชิ้นหน้าก็2ชิ้นชิ้นหลังก็2ชิ้นนะแล้วก็เย็บเหมือนกันเลยค่ะ พอเราเย็บเสร็จแล้วก็มารีด เมย์ก็จะล้มเกล็ดนะมาทางเส้นกลางหน้าหรือเส้นกลางหลังนะ อันนี้เป็นเส้นกลางหลัง เพราะเป็นชิ้นหลัง ชิ้นนี้เป็นชิ้นหน้า เราก็จะล้มเกล็ดไปที่กลางหน้า รีดเรียบร้อยค่ะ เราก็จะเอาด้านถูกนะประกบกันชิ้นหน้ากับชิ้นหลัง จับตะเข็บข้างให้เสมอกัน จับตะเข็บตรงขาด้านในตรงนี้ให้เสมอกัน แล้วก็จะไปเย็บค่ะ เย็บตะเข็บข้างติดกัน อันนี้เราเย็บยาวมาเลยนะคะ อันนี้ฝั่งขาด้านในค่ะ เรียบร้อยแล้วก็มารีดค่ะ เมย์จะรีดแบตะเข็บ หมอนรองรีดอันนี้เมย์ทำเองนะ เมย์เอาเศษผ้า ยัดเข้าไปค่ะ แล้วก็ทำหมอนรองรีดเอง โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ซับในแล้วก็จะมาประกบกันแบบนี้ เอาด้านถูกชนกันนะคะเพื่อนๆ จับเอวให้เสมอกัน เป้าให้เสมอกัน แล้วเราก็จะไปกลัดเข็มหมุดนะคะ โดยที่ด้านหลังตรงเนี้ยเราจะไม่กลัด เพราะเราจะไปติดซิป ตรงนี้เราก็จะกลัดมาเลยค่ะ ยาวมาถึงข้างหน้าเลย เราก็จะเย็บจากข้างหน้านะคะ ผ่านเป้ามาจนถึงข้างหลัง ตรงนี้ไม่เย็บค่ะ เย็บมาเลย ซับในเราเย็บเสร็จแล้วรีดนะคะ หน้าตาจะได้แบบนี้ เราเอาตัวกางเกงข้างนอกมาค่ะ กับซับใน เราเอาด้านถูกชนกัน เราเอาด้านถูกประกบกันนะคะ จับที่เอวให้เสมอกันเพื่อนๆ เมย์จะเย็บติดกันที่เอวก่อนนะคะ เมย์ก็จะกลัดเข็มหมุดที่เอวโดยรอบเลยค่ะ ได้แบบนี้เราก็ไปเย็บเลย เมย์จะเย็บคุมซิปแบบนี้นะ เอาซับในคุมซิปไว้ค่ะ เราก็เย็บตามเส้นที่เรากลิ้งไว้ เย็บวนรอบเอว จัดผ้าให้เรียบร้อยนะคะ อย่าให้ตะเข็บมันพับ เรียบร้อยค่ะ เมย์ก็จะล้มตะเข็บ ไปทางฝั่งที่เป็นซับใน ล้มตะเข็บโดยรอบเลยค่ะ จากซิปข้างนึงไปหาซิปอีกข้างนึงนะ เสร็จแล้ว เราก็มารีดเอวให้เรียบร้อย มาดูปลายขากางเกงกันค่ะ เมย์จับตะเข็บด้านข้างนะ ของซับใน พับเข้าไป1เซนแบบนี้ แล้วก็มาประกบกับ ตะเข็บข้างของกางเกงตัวจริง กลัดเข็มหมุดล็อกไว้ค่ะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ตะเข็บนะคะ ให้ชนกัน พับซับในเข้าไปประมาณ1เซน แล้วก็ชนกันแบบนี้ ซับในเราโดนพับไว้อยู่นะเพื่อนๆ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ พับซับในเข้าไปประมาณ1เซน ประกบกลัดเข็มหมุดล็อกไว้ก่อนค่ะ อันนี้เราล็อกไว้คร่าวๆก่อนนะ จากนั้นเราก็จะดึง ดึงเอาปลายขากางเกงออกมา เข็มหมุดที่เรากลัดไว้ หาให้เจอนะ พอเราเจอเข็มหมุดละ ดึงเข็มหมุดออก คลายผ้าออกค่ะ ให้ด้านถูกชนกัน ผ้าจะไม่โดนพับแล้วนะ ด้านถูกชนกัน กลัดเข็มหมุดล็อกไว้ จากนั้นค่อยๆไล่ผ้ามา แล้วก็ดูเส้นกลิ้งให้เสมอกัน จับเส้นกลิ้งให้เสมอกันนะคะ ก็ไล่กลัดเข็มหมุดรอบปลายขากางเกงเลย กลัดเรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะนำไปเย็บเลยนะเพื่อนๆ เราจะเย็บซับในติดกับตัวกางเกงที่ปลายขากางเกงค่ะ เย็บวนโดยรอบ อันนี้เราเย็บวนเป็นวงกลมเลยนะ อันนี้นะคะ เราเย็บเรียบร้อยแล้ว ดึงออกมาค่ะ ดึงออกมาก่อน นี่นะคะ จัดปลายขากางเกงให้ดีแบบนี้ เมย์จะขอกลัดเข็มหมุดนะ ล็อกไว้เพื่อที่เราจะไปสอยปลายขากางเกง นี่นะคะ พอเราเย็บสองข้างเสร็จ เมย์จะกลัดเข็มหมุดล็อกไว้ที่ปลายขากางเกง ไม่ต้องโดนซับในนะ เนี่ย เราจะกลัดล็อกไว้แบบนี้ ไม่โดนซับในค่ะ กลัดวนโดยรอบไปเลย เมย์ก็จะเปิดข้างในออกมาค่ะ นี่นะตะเข็บที่เราเย็บปลายขากางเกงไว้ใช่ไหม เมย์ก็จะเอามือสอยนะคะ ให้ตะเข็บตัวเนี้ยติดกับตัวกางเกง ใครจะเจียนตะเข็บให้มันเล็กลงอีกนิดนึงก็ได้นะเพื่อนๆ แต่ว่าเมย์ว่าผ้ามันลุ่ยๆอ่ะเมย์ก็เลยไม่เจียนมันก็จะทิ้งไว้ใหญ่หน่อยประมาณครึ่งนิ้วเหมือนเดิมนี่แหละ เมย์ใช้เข็มกลับด้ายค่ะ นี่นะเราจะสอย ตะเข็บนะคะ ไว้ข้างใน เพื่อว่าปลายขากางเกงเราจะเรียบสวยนะเพื่อนๆ สะกิดตัวกางเกงเนี่ยสะกิดนิดเดียวพอนะ สักได้สัก2เส้นอย่างเงี้ยก็พอแล้วค่ะ เพื่อไม่ให้มันโชว์ข้างหน้านะ สะกิดนิดเดียวค่ะตรงนี้ เราก็จะสอยแบบนี้โดยรอบเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จะได้แบบนี้นะ เห็นไหมมันไม่ดิ้นละ ทั้งสองข้างเราสอยเรียบร้อย มาดูตรงซิปเลยค่ะ ตรงซิปเราก็จะพับซิปเข้ามาแบบนี้ แล้วก็พับซับในเข้าไปค่ะ กลัดเข็มหมุดล็อกไว้ก่อน เราก็จะไล่นะคะ พับซับในแล้วก็กลัดเข็มหมุดล็อกไว้ พอกลัดเข็มหมุดเรียบร้อยเมย์ก็จะใช้เข็มกับด้ายนะ แล้วก็ใช้มือสอยค่ะ สอยเก็บให้เรียบร้อย กางเกงของเราก็เสร็จแล้วนะคะ จะได้หน้าตาแบบนี้ ที่มีคัดตรงนี้นะคะ ที่ปลายขากางเกง ทั้งสองข้างเลย มีตัดต่อตรงนี้นะคะ ผ้ามันลายไปนะ มันก็เลยมองไม่ค่อยชัดค่ะเพื่อนๆ เลือกผ้าผิดไปหน่อย แล้วก็เป็นซิปหลัง แล้วก็ซับในทั้งตัวเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
กางเกงขาสั้นของเมย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเป็นกางเกงที่แบบมีกระเป๋าเนาะแล้วก็มีซับในแล้วก็มีคัตติ้งตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ลองทำตามดูค่ะ ใครมีคำถามมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามเมย์ใต้คลิปได้เลยสำหรับคลิปนี้เมย์ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ